อืมมานับเข้าเลย
คอนสามโดนัทครับ มาครับ บาโดด พ่นไฟครับ คอนสี่ครับ คอนสามเตรียมโดนัทครับ โดนัทครับ คอนสี่ครับ
83เปอร์82พอก่อน
คอนสามเตรียมมาครับ
เดี๋ยว
มาครับ บาโดด พ่นไฟและโดนัทนะครับ
<coughs> ไปเริ่มจุดเลย ลงหน่อยครับ
ผมกระเด็น กระเด็นไปไหน
ตัน
โลครับ
ว้ายไม่ได้แดก
30 12 12ใต้ โหระวังดอกของพี่นำไปก่อนด้วยอยู่
แปดไหน
คอนสี่ครับ หยุดตีก่อนครับ
อ้าวโทษลืมเพลินเลยกู
พ่นไฟครับ ตีต่อได้
โอ้ โอ๊ย
คอนสี่ข้างหน้าครับระวัง หยุดตีก่อนครับ หมุนนะครับหมุนเตรียมขัดนะครับ ขัดครับ
ปิงขึ้น
วันสี่ครับ
อย่าเพิ่งปิงขึ้นตอนนี้
ข้างในตาย
หยุดตีก่อนครับ พ่นไฟระวัง คนสี่นะครับ หยุดตีก่อนครับ พ่นไฟครับตีเลย เตรียมขัดนะครับ
คนเก่งจริงอ่ะเขาเดินดูดเขายืนดูดเลือดในบ่อ
อุ้ย
ขัดครับ คนสามเตรียมมาครับ มาครับ พ่นไฟเตรียมโดนัทนะครับ
แล้วก็ดูดเลือด
โดนัทครับ
นิวช่วย
คนสี่ครับ
แล้วก็ติดแฉกมัน
คนสามเตรียมโดนัทครับ โดนัทครับ คนสี่ครับ มาครับ
ปักห้านะ 34
คนสามเตรียมโดนัทครับ
33
โดนัทครับ
32 31
31
คนสี่ครับ
เออดีครับขอบคุณครับได้บัฟเพิ่มพลังป้องกันบอส
คนสามเตรียมโดนัท
อ่ะรอฟังรอฟัง
โดนัทครับ
โอ้ สามสแต็ก
เข้า นั่งนั่งให้เร็วนั่ง
โอ้โห
รอไป re skill แล้วค่อย burn รอ re skill ก่อน <coughs>
โลครับ ขัดให้หน่อยครับ
หายแล้วผมมาทำไป12วะหลอนเลย
4ตาย
สี่สิบห้า12
12
8 60
มาช่วยแปดหนะครับเมื่อกี้ผมหลง
โอ้กูตายแน่
8 30
12 12
โอเคครับแปดตาย
ไป
สามใช่ไหม
พี่นัทเข้าก่อนนะพี่นัทเข้าไม้สอง
แตก10ครับ
วันสี่ครับ หยุดตีก่อน
แตก20ครับ
วันไฟครับตีต่อได้
แตก30ครับ
เข้ามาหรือยัง
วันสี่ข้างหน้าครับระวัง ข้างนอกหยุดตีก่อนครับ
แตก40ครับ
บอลหมุนครับบอลหมุนเตรียมขัดนะครับ
แตก50ครับ
ขัดครับ ผมโดนล็อกครับ
60ครับ
อ่ะพี่หนึ่งสองขัด
80ครับ ไม่รีนะ รีแล้ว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 
หาโคตร
เดียวครับไม้สามเดียว
ควันสี่ข้างหน้าครับระวัง
30ครับ
หยุดตีก่อนนะครับ ข้างนอก บอลหมุนครับระวัง
เพิ่งขึ้น30 30
ขัดได้ไหมขัดได้ไหม
30
กูต้องออกแล้วขัดได้ไหมหนึ่งสองขัด
40ครับ
ไม่รี
ควันสี่ครับ
มีรอยไหมโอ้ยออกแล้วไอ้เหี้ย
หยุดตีครับหยุดตี
ขอดอกขอดอก
ควันไฟครับเตรียมขัดนะครับ รอบหน้า
50ครับ
ที่นอก
คนต่อไปเข้าไปเลย
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ขัดครับ
ทำไม
เลื่อนนะครับเลื่อนหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
11ยังไม่ตายนะ11ยังไม่ตายนะ
เลื่อนอีกรอบครับเลื่อนอีกรอบ
70ครับ
ตายครับ
ควันสี่ครับ
80ครับ
มา80แล้ว
ข้างนอก
ขัดได้ไหม
รีแล้ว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 
ควันไฟตีต่อได้ ควันสาม
มาแล้วดอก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 มาแล้ว
20ครับ20 20 20 30ครับ30
ควันสี่ข้างหน้าครับระวัง ข้างนอกหยุดตีนะครับ ข้างนอก
ครับ40 50 50
ผมบอกนะผมบอกนะ
บอลหมุนครับ ข้างนอกเตรียมขัดนะครับ
ข้างในว่าไงครับ
60ครับ60 60
โอ้ย
ขัดครับข้างนอก
อัน
เพจเลื่อนนะครับ
น็อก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 
ให้มัน
70ครับ70 70
เลื่อนหนึ่ง
เบิร์น
เลื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ดอกอยู่ตรงกลาง
80นะ80
ตายแล้วตายแล้ว
80
คนสี่ข้างหน้าครับระวัง
เรียบร้อย
ตบมือ
อีเหี้ยกูเข้ามาพอดีกูเข้ามาในโลกกูช่วยพอดี
อย่างรวดเร็วด้วยนะ
บูอันติคือสวยมากอันติมึงสวยมาก ชุบสวยมาก
อย่างรวดเร็วด้วยเหรอ
นางฟ้า โอ้ย
วันนี้ให้เป็นเจ้าหญิง วันนี้ให้เป็นเจ้าหญิงได้
เมื่อกี้
ถ่ายรูปเลยมายืนถ่ายรูปให้หน่อย มายืนเรียงถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว เก่งมากเก่งมากมายืนเรียงถ่ายรูปให้หน่อยเร็วพี่ลินเข้ามาพี่ลินเข้ามาใบก้อนเข้ามาเร็ว
เดี๋ยว อีกานอนตายด้วย
แต่งตัวไม่สวยด้วย
ใครตายสี่อ่ะเมื่อกี้เอามาช่วยอ่ะ
ให้เป็นนี่ไงมัน KAMIKAZE เต็มเลยนะ เอ้ยก็ ก็ซิล่า
อามายืนข้างพี่เจมส์อามายืนข้างพี่เจมส์เสื้อสีขาว ผมสีขาวๆข้างพี่เอสอ่ะ
พี่เอสอยู่นี่
พี่เอสไปอยู่ตรงนั้นอันน่ะไปยืนหลังดาบพี่เขา ไม่ใช่ดาบตรงนั้นอีกฝั่งนึง อ่ะไปก้อนขยับเข้ามาพี่ลินขยับเข้ามาชิดไปก้อนหน่อย โอ้ยกูจะร้องไห้อีเวน
ได้มาเราต้องใส่เราต้องใส่เราต้องใส่
ว่างแล้ว
จะได้เป็นลงรอง
ใช่ไหมพี่นนท์เนี่ยถ้าเกิดพี่นนท์แบบเลิกไปก่อนเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่มีใครได้ด้วย
Capture
จะได้ฉายาขึ้นเหรียญบนหัว
เขาใส่กันใหญ่แล้วนั่น
เออดีได้แล้ว
กดท่าให้หน่อยกดท่าให้หน่อย เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3นะเตรียมกดท่ากันนะ อ่ะเลือกท่าหรือยังเลือกท่ากันเลือก พี่ ฝั่งทางขวามือบูอ่ะ ใครขยับเข้ามานนนี่เธอมายืนหน้าฉัน เธอมายืนหน้าฉันระหว่างฉันกับพี่เจมส์